สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กับปิเรน Lifestyle Channel นะคะ <laughs> ใส่ชุดตั้งแต่วางเสาวันนี้ my day off my day off relax อยู่บ้านใส่ชุดหมี <laughs> ที่แม่บ้านว่าแม่บ้านสิทอดหมูนะคะบ่ได้ทอดกินโดนเราบ่เคยทอดโดนแล้ว ดูนะคะ หมูทอด อื ม
What are we having for dinner?
Try this one.
Didn't we cook these before?
But this one we deep fry it.
These are rice cakes.
Yeah, rice cake we have to do when um sticky rice really dry. If not, that gonna what corn is the oil gonna in there? It's gonna be oily. I let you do it when sticky rice really dry. แม่บ้านสิเฮ็ดขนมนางเล็ดนะคะข้าวเหนียวมันเหลือ โอ้บังหันเว้าตำแครอทนะคะตำเรียบร้อยแล้วใส่ฟิล์มแม่บ้านสิกิน ที่หลัง
Really good. Really good.
Very nice. อืมสิ อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะแสบหลายได้เห็นบ่เพิ่นว่าแสบแสบว่าซั่น
Can I help? I just have to put this away.
Is is the last one? That's the last one. นี่นะคะ อ่า กินอาหารแพงนะคะ <laughs> วันนี้กินทอด หมู
Do you think they're a bit burnt or?
No, no, is the color is is quite nice. Oh, so keep it. Do do like this, do like this. No, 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 no. Hold like this. Just like this. But don't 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 touch there.
Just like I did before.
Just like that, okay? Just touch it.
So just like just like this.
Yeah. Alright, okay. Yeah, okay, just like that.
Can I have a stool, please?
Hmm?
Can I have a stool, please? Right. My shortness doesn't kind of help.
Yeah. Be careful, yeah. We have to do like this. เดี๋ยวนะคะ
Oh, Daddy wanted to know what we're going to have for dinner.
Oh, deep pork.
Deep fried.
Oh, deep fried pork. It's very nice. Tell daddy.
Should I go tell him?
Yeah, go tell daddy. With sticky rice. แม่บ้านฟังตะโกนอยู่นะคะฟังฟังไลฟ์สดคันฟังยังสี่ก็บ่รู้สึกกระดอเด้ แต่คันเรื่องใดเป็นตาย้านก็ฟังก่อน ก่อนสินอนตีสามตีสี่นี่แบบหืมย้อน แต่ว่าแม่บ้านค่ะแม่บ้านฟังสดแม่บ้านบ่ค่อยมีสมาธิแบบมันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ว่าคันฟังย้อนหลังนี่สิมีสมาธินะคะ อันนี้นะคะทอดหมูเรา
I'm just going to put my phone in the living room, okay?
Alright, okay.
เที่ยวแรกเที่ยวเที่ยวสองจากอมน้ำมันจักหน่อย ลูกกับสามีก็กินจังซี่แหละค่ะ กินทอดหมูนี่ล่ะกับข้าวกับข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวกะได้สามติบนะคะ แล้วก็ผักกับนะคะผักอ่าแล้วไปบ้านกูสิหั่นใส่จานล้างเรียบร้อยแล้ว วันนี้วันอาทิตย์นะคะ มื้ออื่นค่ะวันจันทร์ มื้ออื่นแม่บ้านก็เฮ็ดงานเปลี่ยนเฮ็ดเต็มคืนก็โอเคอยู่นะคะ
I'm here.
หืม
I'm here. Your girl Sophie's die here.
Yeah, alright.
Look at it close.
Oh, oh, my, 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 it's fine, it's fine, yeah. It near.
Look,
Hmm?
they're browning up.
Yeah, it, it make longer a bit, longer a bit. เดี๋ยวได้ลูกอ๋อ leg is longer อะราชีพกลับไปเมืองไทยไปทอดหมูค่ะ <laughs> เว้าเล่นนะประมาณสิกินกับตำบักแครอทนะคะบ่ได้กินโดนแล้วตำแครอทเดี๋ยวค่อยมาชิมนำกันนะคะ ไอโซฟี่คัดสไลด์นะคะ หั่นผัก
Do you want me to cut all of it? Do you want me to cut all of it?
Yeah เรียบร้อยแล้วนะคะ
วันหนึ่งจนเขามาเจอกับ
นี่นะคะกะ
ฝาแฝดของตัวเอง
อ้าวผักนะคะเราก็จะยายวันมันใหญ่ใส่
แล้วความจริงบางอย่างมันก็ถูก เฉลยขึ้น อันเนี้ยเรื่องของฝาแฝดเนี่ยคุณนโมเว้นไว้
ถาดผักเขาไปเพ่นไปจังหัน
เพราะว่าเดี๋ยวจะเล่า เป็น อีพีต่อไป
Do you want this one?
ผมก็ เลยยังปะติดประต่อไม่
The salad, this one?
ได้ว่ามันเกิดอะไร
Do you want the leaf?
ขึ้น
No, thank you.
No?
ทำไมฝาแฝดคนเนี้ยถึงฆ่าตัวตายแล้วมาเจอแม่ตัวเอง
Okay. Right แล้วเราก็จะทำการ separate นะคะไหนล่ะ
แล้วแม่ตัวเองก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังมันย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเท้า
เอ่อ
I'm making my one fancy.
ความกลับไปถึงคุณพ่อของน้องก่อน
Where my
คุณพ่อของน้องไปใฝ่หาเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ
Where um,
จนอยากจะลองวิชาตัวเอง
somebody put it here?
What?
ไปทำของใส่ผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็
Where the thing?
The pick up.
คือแม่เลี้ยงของน้องคนนี้นี่แหละ
Yeah, I know I put it here one, but normally should be and have another one.
โดยที่ ไปบังคับ ข่มขืนจิตใจเขา มาด้วยคุณไสย
I got two, isn't it?
มนต์ดำถูกไหมฮะ
Never mind.
เอามาตกแต่งเป็นเมียที่บ้านทั้งทั้งที่แม่เลี้ยงของน้องคนนี้ ไม่ได้ยินยอมพร้อมใจ
Did you put it anywhere?
แต่มันโดนคุณ
Like last or something?
ไสยมนต์ดำไปแล้วมันไปไหนไม่ได้
Did you put it? Did you put it anywhere last?
I don't know.
เพราะถูกกำหนดไว้ว่า
I cannot remember.
Mm.
ไม่ว่าจะถูกทำร้ายยังไงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
นี่นะคะ
จะต้องถูกสะกดให้กลับมาที่บ้านหลังเนี้ยทุกครั้ง
ทาดา I take photo.
จนกระทั่งอยู่กินกันไป
Do you want me to hold it like this?
ฝ่ายแม่ เลี้ยงก็คลอดเป็นผู้ชายหนึ่งคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนก็คือเป็นพี่
Yeah, and top of it. Ta-da! That's it. Put down.
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับน้องคนนี้ที่โทรมาเล่าให้คุณนโมฟังถูกไหมฮะ
Right.
ครับ
ก็รักกันตามปกติ
จริง
อ่า
เรื่องเนี้ยครับมันมันผมได้คุยกับน้องอะครับประมาณสามสี่ชั่วโมงอะครับเรื่องมันมีรายละเอียดเยอะมากแล้วมันมีความโหดร้ายหลายๆเรื่อง
อืม อืม อ่าอ่า อ่า อ่า
ซึ่งผมผมเลยพยายามที่จะ เอ่อกระชับด้วย
นี่นะคะ
นะครับ
อาหารเย็น
ก็เดินทางกลับไปไปหาคุณแม่ที่จังหวัดนั้นนะครับ
กับทอดเนี่ย
แล้วระหว่าง
อร่อยไหมคะ
ก็ไปเห็นจด
นี้นะคุณนโมปิด
อร่อยอร่อย
ครับ
ปิด
ค่ะ
Yeah อร่อยค่ะ correct that อร่อยค่ะ
ปิดแชท ปิดหน้าจอตรงนี้ก่อน คุยกับผมผ่านทางโทรศัพท์อย่างเดียวถ้าคุณนโมอ่านข้อความอ่าน
อืมแซ่บไหมคะ แซ่บค่ะ
Sorry
แชทไปด้วยอ่ะเดี๋ยวสมาธิเสียเพราะว่าเรื่อ
<laughs> Show your one
งเนี้ยเล่ายาก
กินกับข้าวเหนียว
อ่า โอเคโอเค
โอเคครับ
is
ครับ
อ่า
หลังจากนั้นครับน้องเนี่ยก็กลับไปหา
<laughs> that your one
อืม
ทางคุณแม่นะครับคุณแม่ก็แทน
โซฟีติบหนึ่งแม่บ้านติบหนึ่งนะคะ yeah
Scream of terror.
เพื่อไปร่วมงานศพของพี่สาว
แมทธิว แมทธิวกินจังสี่เลยนะคะในบ้านนี่กินจังสี่นะคะ
ซึ่ง
Don't drop it.
อาหารจานเดียวนะ
เอ่อ
<laughs> อาหารจานเดียว
ชนวนเหตุเกิดเนี่ยพี่สาวเขียนจดหมายนะครับ
Don't drop it on me. Don't drop it.
ทิ้งไว้แค่เพียงว่า
แม่บ้านก็จะซิมให้เบิ่งนะคะ
ขอให้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไป
Mm.
Over there.
ซึ่งในเนื้อ ความจดหมาย
Thank you.
ครับทุกคนอ่าน
Yeah, alright.
What is this pork?
งงมากเพราะว่าพี่สาวเนี่ย
Pork beef.
Fried pork.
เป็นคน ที่
Eat
Fried pork.
เงียบๆแล้วไม่ค่อย
fried pork.
Yeah.
พูด
อืม
ผักนะคะเราจะซิม
Mm, very nice.
Nice, yeah. มักย่างดีพุ่นเด้
ทุกคนเนี่ยก็เลยสงสัยว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้น
มาแล้วเนี่ย
อ่า
Yeah, he said thank you. Yeah.
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซิมนะคะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากวันแรกครับหลังจากงานศพวันแรกเนี่ย
อร่อย
ทุกคนเจอเรื่องอาถรรพ์เจอเรื่องแปลกๆของน้องเขา
อืม
อืม
นะครับก็คือว่าช่วงที่ระหว่างจัดงานศพอะครับ
อืม
มันมีญาตินะครับกำลัง
ตำแครอทตำเพื่อสุขภาพนะ <laughs> อร่อย
เอ่อเตรียมที่จะรดน้ำศพอะครับ อยู่อยู่ดีๆเนี่ยก็
อืม
น้ำตาศพก็ไหลออกมา
อืมอืม
ก็
ขอตัวกินต่อนะคะ
ทุกคนก็พยายามจะหาสาเหตุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรน้องยังมีห่วงอะไรไหม
เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็จนกระทั่งตัว